สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Pro Tools Tips วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Clip Groups นะครับ การที่เราจะจับคลิปแต่ละอันเนี่ยมารวมกันเป็นกรุ๊ปเพื่อที่เราจะได้ย้ายหรือว่าทำอะไรให้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เสียงอาจจะก้องๆนิดนึง เพราะว่าย้ายห้องทำงานนะครับ ห้องใหม่ก้องมากเลย ก็เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะตัว Clip Group เนี่ยมันก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้ได้ไม่ยากนะครับ อย่างเช่นเรามีคลิปอยู่หลาย ๆ อันเนาะอ่ะก่อนอื่นต้องรู้จักก่อนนะว่าไอ้กลุ่มกลุ่มก้อนของเสียงเนี่ยนะครับ อันนี้คือคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง ถ้าเกิดคุณใช้ Pro Tools มานานพอเนี่ย เมื่อก่อนเขาใช้คำว่า region นะครับ หรือว่าใน Logic Pro X เนี่ยเขาก็ใช้คำว่า region เช่นเดียวกัน แต่ว่า Pro Tools เนี่ยเปลี่ยนมาใช้คำว่าคลิปเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวพวกนี้คือคลิปนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเวลาที่เราทำอะไรกับมันก็ตามเนี่ย มันจะทำไปแค่ หนึ่ง อันเนาะ เออ หรือว่าถ้าเกิดเราจริงๆแล้วเรากด select ก็ได้นะครับ กด shift ค้างไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนเนี่ยมันก็จะเรียกอะไร มันก็จะเป็นก้อนไปนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีวิธีอีกวิธีการหนึ่งก็คือการกรุ๊ปตัวคลิปต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะคล้ายๆกับการ group track เนาะ แต่ group track เนี่ยมันจะเป็นทั้ง track เลยนะครับ แต่เนี้ยมันจะเป็นแค่ก้อนของคลิปที่เราเลือกไว้ อย่างเช่น ผมอยากให้ สอง ก้อนนี้มันทำอะไรด้วยกันนะครับ ผมก็ทำการกรุ๊ปไว้ ถ้าเราอยากให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ ก็กด Option Command G ก็คือการกรุ๊ปตัวคลิปนะครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่ามันเชื่อมกันเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เชื่อมกันนะ มันแค่กรุ๊ปกันเฉยๆนะครับ ไม่เหมือนกับการ consolidate consolidate คือการ browse file แล้วก็เอามาใส่เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะสามารถที่จะ ungroup ได้ ก็กด Option Command U เพื่อที่จะ ungroup นะครับ ทีเนี้ยพอเรากดกรุ๊ปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับทำให้เรารู้ว่าไอ้ตัวคลิปตัวเนี้ยมันเป็นกรุ๊ปอยู่นะครับ ซึ่งตัวคลิปเนี้ยมันจะข้อดีของมันก็คือ ถ้าเกิดเราทำการ consolidate ไปแล้วอ่ะเราแก้ไขมันไม่ได้นะครับ แต่ว่าสมมติเราทำการกรุ๊ปเนี่ยมันแก้ไขได้ อย่างเช่น ผมอยากที่จะทำ fade out ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำ fade out ไว้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ ผมทำการกรุ๊ปนะครับ Option Command G เหมือนเดิม มันก็ทำการกรุ๊ปเรียบร้อยละ ตัว fade out มันก็จะอยู่ด้านในนะครับ แต่เราจะไม่เห็นนะครับ พอเรา Option Command U เพื่อที่จะแตะออกมาปุ๊บตัวเจ้าตัว fade out ก็ยังอยู่ ซึ่งเราสามารถมาปรับแต่งทีหลังได้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกดีนะครับ คือจะบอกว่าไอ้ฟังก์ชันพวกนี้มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ ว่าเราจะใช้งานยังไง แล้วก็ทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ หรือบางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็น track เดียวกันก็ได้นะครับ เอาเป็นสอง track ก็ได้ นี่ก็คือเอาคลิปเนี่ยสี่ตัวเนี้ยสมมติเอาคลิป สี่ ตัวนี้นะครับ จับกรุ๊ปเข้าด้วยกันทำได้ไหมทำได้ Option Command G นะครับกรุ๊ปเข้าด้วยกันเวลาย้ายก็ย้ายไปด้วยกันหมดเลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยไม่ต้องย้ายเนาะเออปรึ้มนี่กลับไปปรึ้มนะครับ ก็อันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ควรจะรู้ไว้เนาะไม่ได้ยากมากนะครับ ทวนอีกรอบ Option Command G สำหรับการ group แล้วก็ Option Command U สำหรับการ ungroup นะครับ ก็ลองเอาไป apply ใช้ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ รักษาสุขภาพด้วย สวัสดีครับ